เพื่อนๆครับผม FC ครับ วันนี้ผมมีของสะสมส่วนตัวนะครับผมมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ1คันนะครับผม คันนี้คือรถ อีโคคาร์ของญี่ปุ่นนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคัน คันนี้แบรนด์จากโตโยต้านะครับแบรนด์จากโตโยต้าคันนี้คือ TOYOTA VITZ หรือโตโยต้ายาริสในบ้านเรา แต่ body ไม่เหมือนบ้านเรานะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.0 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.0 นำเข้ามาเมื่อปี 2011 นะครับนำเข้ามาเมื่อปี 2011 นะครับ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายสามารถโอนขนส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ผมเอามาขับเล่นอยู่ประมาณ 2-3 ปีนะครับผมก็เอามาเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ เอาไว้ขับไปเข้าเซเว่นจ่ายตลาดนะครับ และปัจจุบันนะครับ รถที่จอดไม่พอจึงนำคันนี้มาแบ่งปันให้นะครับผมเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆให้ครบหมดแล้วนะครับเบาะผมหุ้มไม่ใหม่โช้คผมเซ็ตใหม่นะครับผมช่วงล่างผมทำใหม่ล้อผมเปลี่ยนยางผมเปลี่ยนนะครับฟิล์มผมติดใหม่นะครับผมสีผมถอดซักถอดฟอกถอดสปาขัดเคลือบสีให้แล้วนะครับซื้อไปพร้อมใช้งานเลยนะครับผมซื้อไปสะสมมีราคาแน่นอนนะครับ ราคาอยู่ประมาณแสนกว่าบาท 200,000เนี่ยมาหลายปีแล้วราคาก็ไม่ตกด้วยนะครับผมและคันนี้ออปชั่นมันให้มาเยอะมากๆนะครับเยอะกว่ายาริสบ้านเราอีกนะครับและส่วนเรื่องอะไหล่ไม่ต้องห่วงนะครับผมบอกเลยว่าใช้อะไหล่กับ Toyota Yaris บ้านเรา Toyota Vios บ้านเราได้หมดนะครับผมภายในเป็นเบาะหนังนะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กไมค์เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะไมค์เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับผมซึ่งยาริสบ้านเราไมค์ยังไม่ดิจิตอลเลยเลขไมค์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 210,000 กว่ากิโลนะครับ 210,000 กว่ากิโลเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ 240,000 กว่ากิโลนะครับ 240,000 กว่ากิโลนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบครับภายในสะอาดสะอ้านเบาะไม่ฉีกไม่ขาดนะครับกับการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆให้ครบหมดแล้วนะครับสวยงามนะครับผมใครที่อยากได้เอาไปสะสมเอาไปใช้งานนะครับเอาไปให้คุณพยาคุณพ่อคุณแม่คุณเขาเรียกว่าอะไรนะคุณพ่อคุณแม่ขับไปจ่ายตลาดหรือจะเอาไป ให้แม่บงแม่บ้านใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าประหยัดนะครับแล้วก็อึดถึกและทนด้วยนะครับประหยัดน้ำมันและอึดถึกทนด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ 1.0 นะครับผมจอดง่ายนะครับจอดง่ายนะครับไปเซเว่นเนี่ยจอดง่ายมากๆนะครับผม นะฮะหลังน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆนะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะอุปกรณ์ทุกอย่างมีมาให้นะครับนี่นะฮะมีมาให้หมดนะครับรถ body สวยนะไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำติดแก๊สแต่อย่างใดครับอะไหล่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับบ้านเรามีเยอะนะครับในกลุ่มมีเพียบเลยนะครับและอะไหล่เบิกศูนย์บ้านเราได้นะครับเพราะว่าใช้อะไหล่ตัวเดียวกับพวก Vios นะฮะ เนี่ยสตาร์ทที่จะติดครับ สตาร์ทที่จะติด นี่ สวยงามมากเครื่องเดินนิ่งเรียบเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ คันนี้ผมซื้อจากลูกค้ามาตั้งแต่บุรีรัมย์ตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วนะครับผมนี่นะฮะเพจเดิมเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆฝากระโปรงเดิมนะครับคานหน้าเดิมๆนี่นะฮะคานหน้าเดิมๆนะครับ สวยงามครับใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่ พุทธมณฑลสาย 2กรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะผมบอกเลยว่าสภาพสวยๆแบบนี้สะสมน่ะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนขอบคุณครับ